สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่คุณจะรับชมรับฟังคลิปนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง โดยวันนี้จะมาพูดถึง ผู้ที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ดวงจิตที่สื่อวิญญาณ บุญวาสนาหรือบ่วงกรรมที่ต้องมาพบเจอกับสิ่งนี้ ผู้ที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นผู้ที่มีดวงจิตที่มีพลัง จิตค่อนข้างละเอียด ด้วยแรงบุญในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ สร้างแต่คุณงามความดีไว้มาก เป็นการสร้างบุญใหญ่ บางคนเคยเป็นผู้ที่ฝึกฝนจิต เป็นคนที่เข้าญาณสมาธิ มีจิตใจที่มีความเมตตากรุณาอันสูงส่ง ไม่ว่าจะเป็นบุญวาสนาบารมี ที่สามารถมีจิตสื่อกับภพภูมิอื่นได้ หรือเป็นบุพกรรมที่ทำให้ต้องมารับรู้และปล่อยวางจากสิ่งเหล่านี้ เพื่อให้เข้าใจในหลักสัจธรรมอย่างแท้จริง โดยทั้งสองกรณีนี้ ให้ถือซะว่าเป็นบุญกุศล เป็นบุญกุศลอย่างไร หรือเป็นบ่วงกรรมอย่างไร ตัวอย่างเช่น มีเด็กคนหนึ่งปัจจุบันอายุ 16 ปี เขาเป็นคนที่เห็นเทวดา เห็นดวงวิญญาณตั้งแต่ยังเล็กๆ เป็นคนที่มีซิกเซนส์ มีจิตสัมผัสตั้งแต่เด็กๆ โดยเล็กๆก็พยายามจะบอกพ่อกับแม่ และคนใกล้ชิดเสมอว่าตนเองเห็น แต่ไม่มีใครเชื่อ จนกระทั่งวันหนึ่ง เด็กคนนี้อายุได้5 ขวบ ตาเสียไปด้วยอุบัติเหตุจมน้ำ แต่ที่บ้านไม่มีใครรู้ออกตามหาแล้วก็ไม่มีใครเจอ ออกตามหาตั้งแต่เช้าจนมืด จนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่ง
เด็กชายได้บอกกับแม่ว่า แม่ครับ แม่ครับ ผมเห็นตามาหาผม และตาก็บอกกับผมว่า ตานอนอยู่ใต้หนองน้ำท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเมื่อแม่ได้ยินเช่นนั้น ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ จนสักพักหนึ่ง คิดว่าลูกน่าจะพูดความจริง เหลือบไปเห็นว่าเบ็ดตกปลาที่อยู่ในบ้านของตัวเองนั้นได้หายไป ตาน่าจะอยู่ที่หนองน้ำอย่างที่ลูกพูดจริงๆ เมื่อครั้นรุ่งเช้าจึงได้ออกไปตามหาคนในหมู่บ้าน เพื่อให้มาช่วยกันค้นหา ทุกคนต่างช่วยกันค้นหาร่างของตาจนเจอ เหมือนกับที่เด็กคนนี้พูด ทุกคนจึงเชื่อยึดถือยึดมั่นความสามารถทางจิตวิญญาณของเด็กคนนี้ หลังจากนั้นต่อมาก็มีเรื่องเกี่ยวกับภูตผี วิญญาณ และสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งคนในหมู่บ้านจะเชื่อคำพูดของเด็กชายคนนี้ และนับถือให้เขาเป็นเหมือนกับผู้วิเศษคนหนึ่ง เป็นผู้ที่ทำให้ทุกคนพ้นทุกข์ ทั้งจิตวิญญาณและมนุษย์ด้วยกัน พอนานวันเข้าเด็กคนนี้เริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย และอยากจะออกณจุดนี้ และได้เข้าใจสัจธรรมมากขึ้นว่า แท้ที่จริงแล้วการที่ตนเองได้ช่วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือเป็นผู้ที่อยู่ในภพอื่น รวมถึงมนุษย์ด้วยกัน ตนนั้นได้มองด้วยปัญญา ว่าการที่เราช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ด้วยวิธีนี้ เป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ ไม่ว่าจะเป็นโลกวิญญาณ มนุษย์หรือเทวดา ตนเองนั้นอยากออกเดินทางสายกลาง จึงตัดสินใจบวชเพื่อศึกษาพระธรรมคำสอน หรือหลักการช่วยเหลือการแก้ปัญหาอย่างแท้จริง ให้ทุกผู้ทุกนามนั้น พบกับหนทางสว่าง หนทางแก้ไขปัญหาชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะอยู่ภพใดภูมิใด ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เห็นทางสว่าง เห็นธรรม เห็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ เพื่อให้ตัวเองพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ในภพทั้งสามภพ ก็คือทั้งโลกมนุษย์ โลกวิญญาณ นรกภูมิ รวมถึงสวงสวรรค์ ให้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง ไม่กลับมาสร้างกรรมชั่วต่อกันอีก โดยมองเห็นว่าพรสวรรค์และความสามารถพิเศษนี้ เป็นเพียงโอกาสที่จะทำให้ตนได้ช่วยเหลือผู้อื่น ได้ดีกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไป โดยไม่มีความลุ่มหลงกับสิ่งนี้ ไม่ได้ยึดติดและเรียกร้องอะไร กลับมองเห็นว่าพรสวรรค์ที่คนอื่นว่าวิเศษนี้ เป็นเพียงสิ่งที่ขัดขวางการบรรลุสัจธรรมอย่างแท้จริง ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ ในการสร้างคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้แสดงให้เห็นว่า ผู้ที่มีบุญบารมีมากในอดีตชาติ จะส่งเสริมให้รับรู้ถึงภพภูมิอื่น และส่งเสริมให้ได้สร้างบุญบารมีต่อ เรียกว่าเป็นบุญต่อบุญ หากบางท่านที่รับชมรับฟังอยู่ณขณะนี้ คุณมีความสามารถทางจิตวิญญาณ ได้ยินเสียง รับรู้ด้วยจิต รู้อนาคต หรือความฝันที่แม่นยำ มองเห็นดวงวิญญาณ เห็นสสารภพภูมิอื่นเหมือนสามเณร ถ้าไม่หลงผิด ไม่ยึดติด ก็ไม่เป็นผลไปสู่ความโลภ ไม่เป็นผลไปสู่ความเสื่อม อยู่ในทางสายกลาง ไม่หลงยึดติดกับสิ่งนี้ จะเป็นหนทางที่นำไปสู่ความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะผู้ที่มีพรสวรรค์ในลักษณะนี้เป็นคนที่มีต้นทุนเดิมที่จะต่อยอดไปสู่สายธรรมะอยู่แล้ว ในหลักความเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างมีราคา มีการตอบแทนของมันอยู่แล้ว จะสร้างบุญต่อผู้อื่น ก็ยังอาจจะเป็นการสร้างกรรมต่อ หรือการสร้างกรรมที่มันปนอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นบุญมาก ตัวอย่างเช่น การช่วยเหลือให้วิญญาณได้ไปเกิดในภพภูมิอื่น หากตนไม่ได้มีบุญบารมีสูงมากพอ หรือทำไม่ถูกวิธีอาจจะทำให้ดวงวิญญาณนั้นไปเกิดในภพภูมิที่ไม่เหมาะสม ทำให้เขาเองอาจจะได้รับความทุกข์ แม้จะได้ไปอยู่อีกโลกหนึ่งตามที่ปรารถนา อีกกรณีหนึ่ง การสร้างกรรมก็อาจจะเป็นการสร้างบุญที่ปนอยู่ ตัวอย่างเช่น มีคนขี้เมาคนหนึ่ง ดื่มเหล้าเมาหยำเป ต้องการจะเดินกลับบ้าน แต่เนื่องจากตัวเองนั้นเป็นคนที่ชอบหาเรื่อง จึงเข้าไปหาเรื่องกับเด็กกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ข้างซอย ก็เลยเกิดการทะเลาะทุบตีทำร้ายกันเกิดขึ้น จนในที่สุดก็ลงเอยอยู่ในคุกสักหนึ่งคืน ในเวลานั้นเองเป็นช่วงที่บุญกุศลและช่วงที่กรรมนั้นได้กำหนดช่วงมาแล้ว ที่จริงแล้วเขาตั้งใจจะกลับบ้านเพื่อไปซ้อมลูกซ้อมเมีย แต่ด้วยช่วงกำหนดแห่งบุญเข้ามาถึง ลูกเมียของเขานั้นก็เลยไม่ถูกทุบตี อาจจะรอดตัวไป แต่ตัวเขาเองอาจจะได้ไปสร้างกรรมกับผู้อื่น ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มีช่วงกำหนดเวลาแห่งบุญและกรรมของแต่ละคนของแต่ละชั่วโมงไว้ สัจธรรมอันแท้จริงแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนโลกใบนี้ ก็ล้วนแต่มีหนทางอยู่สองทาง คือทางที่ดีและทางที่ไม่ดีปนอยู่ ต่อไปก็เป็นความสามารถทางจิตวิญญาณที่เน้นเรื่องของบ่วงกรรมจึงทำให้เกิดความสามารถทางจิตวิญญาณนี้ จะยกตัวอย่างให้คุณฟัง อย่างเช่นมีชายสองคนซึ่งเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันมาก่อนในอดีตชาติ เขาสองคนนี้มีความสามารถในเรื่องคาถาอาคม แล้วก็เก่งไสยเวท มีการเข้าฌานสมาธิ ศิษย์คนนี้เป็นผู้ที่คล้อยตามและทำตามที่อาจารย์บอก ส่วนอาจารย์นั้นก็เป็นอาจารย์ที่ค่อนข้างเก่ง มีชาวบ้านนับหน้าถือตา เขาได้เห็นผิดเป็นชอบ มีความสามารถทางจิตวิญญาณในส่วนนี้แต่ใช้ผิด หลอกลวงประชาชน เพื่อสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเอง โดยไม่นึก ว่าจะเป็นสิ่งที่ถูกหรือเป็นสิ่งที่ผิด นานวันเข้าก็ยิ่งทำในสิ่งที่ผิดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม จนได้รับผลกรรมที่ตัวเองก่อ ถึงแม้ว่าจะเป็นผลกรรมที่ปนกับ ผลแห่งบุญในการช่วยเหลือผู้อื่น ก็อาจจะเป็นบุญที่น้อยกว่ากรรมที่ตัวเองก่อ จึงทำให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิด อาจารย์คนนี้เสียชีวิตไปแล้วกลายเป็นดวงวิญญาณเร่ร่อน ส่วนศิษย์นั้น ถึงแม้จะไม่ได้ทำอะไรผิดมาก แต่เป็นผู้ที่คล้อยตาม และช่วยอาจารย์ทำ ก็อาจจะได้รับกรรมที่น้อยกว่า ปัจจุบันชาตินี้ ศิษย์ได้เกิดมาในอีกชาติภพหนึ่ง เป็นคนที่มีความสามารถทางจิตวิญญาณ นะคะ แต่ว่า มีวิญญาณดวงหนึ่งซึ่งคอยติดตาม เป็นเจ้ากรรมนายเวร ก็คือเป็นอาจารย์ของเขาที่เคยสร้างกรรมหนักร่วมกัน ทั้งสองคนนี้ก็เลยต้องมาใช้บ่วงกรรมในเรื่องจิตวิญญาณร่วมกัน ศิษย์คนนี้มีความสามารถทางจิตวิญญาณ แต่ต้องเน้นในการช่วยเหลือผู้อื่น ต้องช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความบริสุทธิ์ใจ โดยมีดวงวิญญาณ ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรนั้นคอยสื่อหรือคอยช่วยเหลือชายคนนี้ให้ประสบความสำเร็จในการช่วยเหลือผู้อื่น ถือว่าเป็นบ่วงกรรมที่ทำร่วมกัน แต่เป็นการสร้างบุญโดยใช้จิตวิญญาณ ความสามารถและพรสวรรค์ของตัวเองที่ติดตัวมาในอดีตชาติ เพื่อปลด หนี้สินเวรกรรมที่ได้สร้างไว้ หากไม่ทำแล้วก็อาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิต ยิ่งทำให้ชีวิตของตัวเองนั้นตกต่ำ ส่วนผู้ที่เป็นอาจารย์นั้นก็เป็นดวงวิญญาณที่ได้รับเคราะห์กรรม หากช่วยเหลือศิษย์หรือสร้างกรรมดีก็อาจจะได้อยู่ในภพภูมิที่ดีขึ้น นี่คือจิตวิญญาณ พลังงานของความสามารถทางจิตวิญญาณที่มาพร้อมกับบ่วงกรรม การที่จะได้ช่วยใครในเรื่องของจิตวิญญาณ อาจเป็นสิ่งที่ถูกต้อง หรือเป็นสิ่งที่ปนมากับความผิดนั้น ก็ไม่มีใครที่จะสามารถรับรู้ได้เลย เหมือนตัวอย่างที่พูดให้คุณฟัง เพราะฉะนั้นทุกคนควรตั้งมั่นอยู่บนความไม่ประมาท รักษากายวาจาใจ ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบ ผลบุญนั้นจะยิ่งช่วยให้ความสามารถพิเศษของคุณนั้นเพิ่มพูน และที่สำคัญช่วยให้คุณรู้และเข้าใจว่าพรสวรรค์วิเศษที่ได้มา พรสวรรค์พิเศษของคนที่มีพลังงานจิตวิญญาณ เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้สร้างบุญ และก็เป็นเพียงสิ่งหนึ่ง ที่เรานั้นไม่ควรยึดติด ยึดมั่น เพราะมันอาจจะเป็นเหตุผล แท้ที่จริงที่ทำให้คุณนั้นใช้ชีวิตไปสู่ทางเสื่อม ควรจะเดินทางสายกลาง เพราะแท้ที่จริงนั้นไม่มีใครที่จะช่วยเราได้ดีที่สุดเท่ากับตัวเราเอง และตัวเราเองก็ไม่สามารถจะช่วยใครได้ทุกเรื่อง และช่วยได้ตลอด สำหรับการบรรยายคลิปเสียงในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากช่องชานไห่บรรลุธรรมกับกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีความคิดเห็นและแง่คิดแนวทางในทิศทางเดียวกัน เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปในลักษณะนี้ที่เป็นสายบุญสายพุทธอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกๆท่าน